สวัสดีทุกคนก่อนเลยครับ สวัสดีวัยรุ่น Y ทู เค ทุกคนนะครับ ก็เรามาในธีมเดือนแห่งความรักนะครับ เดือนกุมภาแต่ก็ยังไม่มีคนกุมใจ <laughs> สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมมันต้องมีคำคมแบบโยกความรักอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวลอง คิดแป๊บนึงนะ ฟังมาเยอะอยู่ เอาอันนี้ละกัน มีคนเคยบอกไว้ว่า ในชีวิตของคนเราจะตกหลุมรักใครแบบสุดหัวใจได้แค่หนึ่งคน เพราะหลังจากนั้นเราจะทำได้แค่ตามหาในสิ่งที่คนแรกไม่มีก็เท่านั้น คนอกหักเปิดมาแม่งเจ็บอ่ะดิ เจ็บอ่ะดิ เข้าใจเข้าใจ <laughs> ไปดูเกมแล้วกัน เออ ไม่ได้อธิบายปงอธิบาย perk เลยเนาะ ก็เป็น Legion แหละ แค่อยากเล่น Legion แค่อยากเล่นเท่านั้น ก็อัดคลิปไว้ ก็เอา add-on มาเป็น เอ่อ มีดม่วงกับ add-on อะไรไม่รู้ว่าเลือดท่วมมั้ง แล้วไม่รู้ด้วยเลือดท่วมทำอะไรได้ คิดว่าคงน่าจะฮิวช้าขึ้นก็เลยใส่มา มีคนอยู่ขวาล่าง ไม่เอาคนนั้นคนนั้นโดด วิ่งไม่มองหลังเลย เฮ้ยทำไมวิ่งไวจังอะ เชี่ยวิ่งไวจริงอะเนี่ย วิ่งไวแปลกๆ อ๋อ น่าจะไอ้นี่ปะ ไอพรอะไรไม่รู้อะ ไม่ใช่พรศักดิ์สองแสงอะ <laughs> เออ โอเค คนนี้ Legion ที่ไม่มีกั้นหน้าต่าง ก็โดดดักมาเลยสิคะ เฮ้ย วิ่งเข้าหน้าไม้เหรอ เฮ้ย เป็นนะเนี่ย ทรงจะฉีกก็แก ดักก่อนเลยละ เขาจะอ้อมหลังแมสออกรอบนอก ผมจะหลอกไฟ เป็นไง คนนี้ผมว่าแพ้ทางผมอยู่นะ ผมน่าจะเดาการจูของคนนี้ได้ มันดูการจูมันดูคุ้นๆเว้ยแบบ ลายวิ่งอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ผมแบบคำนวณได้ เขาเรียกว่าไงนะ เวลาเราเล่นตัวไล่พวก ตัวเดินดินอะไรเงี้ย เราต้องคิดในแบบที่เราคิดว่าเราจะจูยังไง แต่บางตาผมก็ไม่คิดนะ บางตาผมก็ไล่แบบ ไล่แบบไม่คิดอะไรเลยอะ แต่ถ้าถ้าตาไหนคิดก็จะประมาณประมาณนี้แหละ ผมว่า ผมว่าผมก็เป็นคนที่เล่น Survivor ค่อนข้างดีอยู่ระดับหนึ่งอะ เพราะฉะนั้นใครที่มันเชิง ผมดูว่ามันมีเชิงหนาอย่างเงี้ย เฮ้ย คนเจ็บสองคน เอ้ย คนเจ็บคนนึง ไม่มองหลังเหรอ เออ ผมว่าใครที่มันดูเชิงหนาๆ ผมก็ต้องคิดหน่อยอะ แต่ตาไหนฟังเพลงเสียงดังก็ไม่ได้คิดอะไรเลย เขาเรียกว่าแล้วแต่ตาแล้วแต่ feel อย่างตาเนี้ย ผมจะไม่คุมเกม ตาเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นแบบไม่คุมเกม ตามจริงอะผมต้องกลับไปเสา เอาแล้วอยู่นี่ แสดงว่าไม่มีคนไปช่วยนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้คุมเกมนะ ถ้าปกติคุมเกม ถ้าเอาชัวร์ผมต้องกลับไปเสาแหละ หลอกไฟ เป็นไม้ขอบแมป เขาต้องฉีกนะ ถ้าถ้าฝืนวนน่าจะล้ม โอเค เขาเล่นเป็น อืม มองหลังอยู่นิดนึง เอ้ย ไม่โดดว่ะ เย็ดเข้ อุ้ยฉีกด้วยไอ้เชี่ยตัวเนี้ยเชิงหนาผมบอกเลย ตัวเนี้ยเชิงหนา ผมจะลองไล่แบบ คิดไม่ค่อยเยอะ อุ้ยโดด เขามองอะดิอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ เขาน่าจะมอง มองอยู่เมื่อกี้ ไม่โดด คิดแล้ว ผมว่าน่าจะโดดจริงนะ นั่นไง วน โอ้ยเชี่ยคิดว่าโดดแล้วรอบนี้ เชี่ยมันเชิงหนาอยู่นะ ล้มแล้ว โดดกลับไม่ทัน ผมจะจำไว้ ผมจำไว้ก่อน คนนี้จะค่อนข้างมองหลังบ่อย แบบว่ามองละเอียดอะ รอบหน้าผมน่าจะไล่ได้เร็วกว่านี้ ผมต้องคิดแบบคนเนี้ย ผมรู้สึกว่าคนเนี้ยจุกคล้ายๆโทมัสระดับหนึ่ง ถามว่าโทมัสจุกดีไหม โทมัสจุกดีแต่แค่ผมไล่ดีกว่า <laughs> โอเค เครื่องระเบิด มันน่าจะอยู่ในแมทเทพปะ มันน่าจะมีคนอยู่อะ เดี๋ยวขอทิปไม้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหามัน ความรู้สึกแม่แบบว่า เหมือนมีคนอยู่อะ มันมีกลิ่นนะ ขออนุญาตเปิดกรอบก่อนเลย ชะแวบ เดินหมุนตัวกลับมา หลอกไฟ ช่วยแล้วเหรอ ไปไล่คนช่วยดีกว่า ปล่อยคนเจ็บวิ่งหนีไปก่อน อืม คนนี้ไม่มองหลังนี่ วิ่งยาวๆ มองหลังจังหวะนี้ มับเขาให้ มองด้วย โดดไปแล้วมองก่อน แล้วก็ฉีก น่าจะพับนะ ดูจากสไตล์ ไม่โดดกลับด้วย กลับมาจะโดดไม้ โอเค พับ ไอตัวนี้พับแน่ โห นิ่งเหรอ เฮ้ย ไม่โดดหน้าต่าง เป็นผมผมจะโดดหน้าต่างนะเมื่อกี้ เอา หลอกไฟง่ายเฉย แทบไม่ได้หลอกอะไรเลย เขาน่าจะวนอย่างเดียว วนแบบไม่คิดอะไรแล้วอะ ผมว่าคนเนี้ยโยกหลอกนิดเดียวก็น่าจะหลงแล้ว เสาขาวอยู่ตรงนี้ ช่วยล่าสุดอยู่ซ้ายกลาง กลับไปซ้ายแล้วกัน หน้าเครื่องนั้นแหละ เครื่องนั้นมันปั่นได้เยอะนะตอนแรก แต่ก็ยุบไปเยอะแล้วอยู่ ฉีกไปแล้ว อุ้ยมีคนปั่นต่อ มีสองป่ะอย่างเงี้ย เอ้า ไม่มีเฉย มีแค่คนเดียว แล้วยืนนิ่ง แล้วเจ็บ แล้วยืนนิ่ง อะไรวะ อ้าวยืนดู กูสเต็ปหมุนไฟ เอา หมุนไฟเลย แล้ววนกลับมาไง เรียบร้อย โหไม่ทันเฉย พับ บีบขึ้นโซนบน ไม้ซ้ายบนเล่นไปแล้วเชี่ยมันมี perk มองไม้ปะเนี่ย ไม่เหมือนมี perk มองไม้เลยเนาะแม่งฉีกเข้าแบบว่ากลางบนอย่างเร็วอะแบบมันเขาคิดเร็วมากอะ ครับโอเคละลายไม้ก่อนแล้วกัน ขวาบนน่าจะมีไม้ น่าจะมี perk มองไม้จริงนะเนี่ย เขาจะไม่กล้าเล่นผมจะหลอกได้รอบเนี้ยสวย ในความคิดเขาน่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้ว ประกอบกับเขาเปไม้ไปเยอะแล้วในความคิดเขาอะยังไงก็วน มันเป็นจิตวิทยาผมมองผมมองว่างั้นนะ ผมมองว่ายังไงก็ไม่พับเลยผมจะยัดไม้เลยนะว่าแกถ้าเขาวนอะ แต่แต่รอบแบบนั้นมันหลอกไฟได้อยู่แล้วอะ คนนี้ตายแล้วนี่โอ้หน้าด้านปั่นไฟเสร็จด้วยมานี่เลย ไปไหนผมไล่คนนี้ตายเลยแล้วกัน ยัดไม้เลยไม้ในโซนนี้หมดแล้วอ้าวแล้วไม่พับเรียบร้อยแตก ถึงเขาพับเมื่อกี้ผมกระทืบ กระทืบไม้เนี่ยแล้วเขาฉีกขึ้นโซนบนใช่ไหมโซนบนก็ไม่มีไม้อยู่ดียังไงเขาก็ตาย ได้แขวนสองด้วย ช่วยแล้ว อืมไม่ไล่คนเจ็บแล้วกัน โอ้ย คนนี้นี่ที่ผมบอกว่าแพ้ทางอ่ะ เขาจะฉีกผมต้องดักหน้าไม้ตรงนี้เขาจะฉีกโซนล่าง กลับไปเล่นไม้ที่มีแค่ตรงนี้ก้าววนด้วยวะ เชดเค <laughs> วันนี้โดนผมหลอกไฟสองรอบติด เขาน่าจะแบบว่ารู้ได้แล้วนะว่า killer คนนี้ชอบหลอกไฟ เป็นผมนี่คือรอเปแล้วหลอกไฟเยอะกลัวกลัว คนนี้เชิงหนา ผมว่าผมน่าจะ ไล่ได้เร็วกว่าเดิม ก็ดูเชิงกันหน่อยแล้วกัน ผมต้องคิดแบบที่เขาจุกแล้วนะ แอบมองโดดเข้าแน่นอน สวย เรียบร้อย เป็นไง เชิงเรามันของจริงป่ะ เขาเรียกว่าจดจำการจูของนายไว้หมดแล้วอะ โหแล้วปั่นเครื่องระเบิดด้วย ก็น่าจะจบแล้วหรือเปล่าเกมแบบนี้ เห็นรอยเท้าชัดเจน เห็นกระเป๋านะ เรียบร้อย เจ็บน่าจะวิ่งไปช่วยปะ แต่ไม่น่าทันหรอก เฮ้ยพับไม้พับเลย ทำท่าเหมือนให้เขาแบบว่าวิ่งไปช่วยไม่ได้ แล้วก็มาอ๋ออยู่หลังบ้าน หลอกไฟ เรียบร้อย
Yo.
ก็น่าจบแล้วนะครับเกมนี้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับผม
I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour.